สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่ใน VLOG นะครับในรอบ กี่เดือนไม่รู้นะฮะนะผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะเพิ่งกลับมาอัดคลิปนะฮะ ก็ไม่รู้จะอัดอะไรมาอัด VLOG นะครับนะก็ตื่นมากับห้องนอนเน่าๆนะครับนะ นี่นะครับสภาพนะครับห้องนอนก็มันจะเละๆหน่อยนะครับอาจจะไม่หน่อยนะฮะก็ เรียกมาถ่าย VLOG นะเป็น VLOG เปิด คลิปของช่องผมละกันนะฮะ นะ <laughs> ก็ไหนๆก็ นะ เดี๋ยวอาจจะมีเปิดหน้าบ้างนะครับนะก็ไหนผมเปิดแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไป ขอตื่นก่อนแล้วกันตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ประมาณ 7:20 นะฮะเดี๋ยว ไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะฮะนะ โอเคไปเจอกันข้างล่างครับไป อันนี้ผม ตอนนี้ก็ประมาณ 8:10 น.ครับ ผม แวบไปทำงานบ้านมาเมื่อกี้นะครับไปล้างจานไป เนี่ยให้เข้าหมานะครับนี่นะครับเห็นปะกำลังหมาเข้าหมาอยู่นี่เลยนะครับหมาบ้านผมก็อยู่เนี่ยนะ นี่นะครับนะก็ ผมอาจจะพูดแหกปากไปบ้างนะเพราะว่าไม่ได้ใส่ไมค์นะครับ <laughs> ก็ นี่นะครับหน้าตาอาหารนะนะมันก็อยู่เละๆหน่อยนะ ก็เป็นไข่เค็มแล้วก็ไข่ต้มธรรมดานี่แหละนะครับนะกับผักกาดปกติเขาใช้ผักกาดแก้วใช่ไหมผมใช้ผักกาดขาวทำนะฮะอันนี้ก็เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์หมาผมมาร้องอะไรนะ <laughs> นะเดี๋ยวเรามาลองกินก่อนแล้วกันนะฮะว่ารสชาติเป็นไงนะถ่ายเปิดหน้านะฮะวันนี้ โอเค ผมจะเริ่มที่ไข่ต้มธรรมดาก่อนนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ซอสไม่ได้ใส่อะไรนะ นี่ฮะ เห็นไม่ชัดหรอกมั้ง โอ้ นี่นะไข่ต้มนะ เฮ้ยทำเนอะ ใส่ซอสเถอะ ใส่ซอสก่อนนะครับ แม่ง อาจจะมุมมามบ้างนะ มาผมใช้ซอสนี่นะซอสแจ็ค <laughs> นะ ไม่รู้เขาไม่ได้เข้านะโอเค โอ้ราดแบบ ยังไงอะ ไม่สวยเลย เรียบร้อยครับ รสชาติดีขึ้นหน่อยนะ มีซอส มันก็จืดอ่ะจริงๆแต่ว่ากินจืดๆไปก็ดีนะเพราะว่า มัน healthy ดีนะครับไม่ต้องแบบ มีน้ำตาลจากซอสอะไรพวกนี้ แล้วแต่คนชอบนะ จริงๆแต่อันนี้ขนมปังเนี่ยผมเอาไปย่างในกระทะนิดนึงนะครับ ปากเปิดมาแล้วมั้ง นะครับเปลี่ยนลุคเดี๋ยวถอดแว่นถ่ายคลิปมั่งนะฮะ ดูน่าจะไปนะ ไข่เค็มผมว่าไม่ต้องใส่ซอสแล้วมั้งคราวนี้นะมันน่าจะเค็มอยู่แล้วนะฮะ นั่นแหละครับเค็ม คือถ้าเค็มมันมี โซเดียมมีเกลือนะฮะ บำรุงแบบเสริมไอโอดีนนะเกี่ยวกับสมองอะไรเงี้ยนะ กินเยอะเกินก็ไม่ดีนะฮะ กินเยอะเกินมันก็ ทำให้เราตัวเราบวมอ่ะ รู้จักบวมเค็มปะบวมน้ำอ่ะ เวลากินเค็มไม่เยอะมันจะบวมตัวจะบวมแต่ไม่ได้อ้วนนะ หมายถึงว่ามันบวมอ่ะ เก็บน้ำเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ผมลองใส่ซอสจะเป็นไงวะ ลองใส่ซอสดูนะ เข้ากันหน่อย ไข่เค็มกับซอสมะเขือเทศ ไม่ผมว่าไม่เข้า วะ ผมว่าไม่เค็มเงี้ยเค็มจริงนะเนี่ย เอา เรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเค นะ วันนี้ช่วงใกล้สอบแล้วนะครับก็วันนี้ผมถ่ายก่อนวันสอบวันหนึ่งนะครับวันนี้วันที่24นะครับ24มีนาคมนะครับ ก็ เดี๋ยวผมต้อง <coughs> เลยอีกแป๊บนึง เดี๋ยวไปอ่านหนังสือก่อนนะครับเดี๋ยว หลังจากอ่านหนังสือเสร็จเดี๋ยวทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป อ๋อคุณผู้ชมครับ ผมเพิ่งตื่นนอนนะครับวันหยุดนี่ผมชอบนอนกลางวันมากเลย คือวันธรรมดาเนี่ยผมก็ง่วงอะ เป็นอย่างเงี้ยประจำอะ ผมชอบง่วงตอนกลางวันเนี่ยแล้วก็วันธรรมดาหรือว่าวันไหนที่มีเวลา ก็อยากจะงีบนะครับ ผมหลับไปได้ประมาณเท่าไหร่ สัก ชั่วโมงกว่าๆนะฮะนะก็ โอ้ย ปิดพัดลมก่อน นะครับ ก็ ถามว่า ผมงีบเลยไหมหลังจาก ข้ามวัน ก็เปล่านะครับจริงๆผมอยากจะบอกว่าผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ผมยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยเว้ย นะครับ ผม พูดว่าไงอะเล่นเกมนะพูดตรงๆนะ วันหยุดเดี๋ยวผมเล่นเกมนะครับผมนะก็ คือแต่ว่าวันอื่นผมอ่านมาแล้วนะผมทยอยอ่านทุกวันนะครับผมจะหาเวลาอ่านอย่างน้อยเวลาหนึ่งนะครับอ่านหนังสือเพราะว่ามันใกล้สอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไม่ได้อ่านเช้าเดี๋ยวผมก็ต้องไปอ่านเย็นอีกนะครับแน่ๆนะ โอเค เดี๋ยว เราไปเจอกันนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็ต้องรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวไป ล้างหน้าแล้วสักหน่อยนะเดี๋ยวก็ไปออกกำลังกายแล้วตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับผม นะเดี๋ยวไปดูว่าผมจะออกกำลังกายอะไรนะฮะ
ผู้ชมฮะ <coughs> ผมจะมา ทำงานบ้านก่อนนะครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาสักเท่าไหร่วะ6 โมงแล้วแหละเกือบ6 โมงแล้วหมามาอีก นะครับนะ นี่เดี๋ยวผมมาล้างจานอะไรก่อนนะครับทำงานบ้านก่อนนะครับ นะแล้วเดี๋ยวเย็นอีกเนี่ยหลังออกจากกำลังกายเสร็จใช่ปะผมก็ต้องให้ข้าวหมาอีกให้ข้าวหมาที่บ้านอีกนะครับนะอ่ะ หิวแล้วล่ะดูแล้วนะครับนะมาบ้านผมเนี่ยแต่ว่ายังไม่ให้มันตอนนี้หรอกนะ โอเค เดี๋ยว ขอล้างจานเสร็จก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผม มาเล่นบาสนะฮะนะวันนี้เป็นการออกกำลังกายด้วยการเล่นบาสนะปกติผมจะแบบพวกวิดพื้นดึงข้อนะครับ แต่วันนี้อยากแบบ เล่นบาสนะครับ อารมณ์มันมา feel มันมา นะครับ แต่ว่าพื้นบ้านผมมันนี่นะมัน พูดว่าไงมันเป็นลานหลังบ้านให้ดูนะฮะ มันเป็นแบบพื้นดินเนี่ยนะครับมันจะปุ่มตะป่ำหน่อยนะครับไม่หน่อยอ่ะเป็นเลยบางทีก็มีกระเบื้องเห็นไหมทางมาต่างระดับละ นี่นะครับนะ อย่างเงี้ยเห็นปะมันจะ ไม่เสมอกันเลี้ยงลูกบาสก็ยากแหละนะถึงยังไงผมจะเล่นอยู่ดีนะฮะนะถึงจะทางมันจะตะปุ่มตะป่ำมากก็ผมก็ฝึกมาได้ไม่นานนะผมยังเป็นไก่อยู่เลยตอนเนี้ยยังเล่นไม่เก่งเลยนะ แต่ที่ผมฝึกมาใช่ไหมผมจะฝึกแบบอะไรที่ ฝึกชูตแต่ว่าบ้านผมไม่มีห่วงนะผมปกติผมเล่นที่โรงเรียนนะฮะ ที่ฝึกตอนนี้ก็เพิ่งฝึกอะไรฝึกคอร์สอะฝึกลอดขาเดี๋ยวลองทำให้ดูนะ ไม่ได้เล่นมา2-3 วันแล้วไม่รู้ว่ายังไงฮะ ยังคอร์สได้หรือเปล่า ยังได้นะครับแล้วผมลองคอร์สมือซ้ายดู เฮ้ยแป๊บนึง ลูกแม่งหลุดแป๊บนึง นั่นแหละครับ พื้นไม่เสมอกันก็จะเลี้ยงลูกยากหน่อย วิ่งไปเก็บลูกอย่างไกลเลยตะกี้นะครับ มันแบบมันเด้งใช่ไหมเหมือนพื้นมันอย่างเงี้ยใช่ปะ พักนึงเป็นเงี้ยเหมือนมันเด้งขอบเงี้ย ปั๊บปุ๊บมันก็ไปเลยลูก นะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอออกกำลังกายก่อนนะฮะนะก็ เดี๋ยว คงจะมีโชว์แค่นี้แหละคงจะมีโชว์แค่คอร์สนั่นแหละนะคงไม่มีโชว์อย่างอื่นละ นะไม่รู้จะโชว์อะไรเพราะว่าผมเพิ่งหัดเล่นนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งคือฝากไว้อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องลูกบาสนะครับผมแนะนำว่าอย่าเวลาซื้อมาอย่าไปเตะเล่นนะครับเพราะว่า มันทำให้ลูกบาสบวมนะเหมือนลูกผมนะอันนี้คือไม่ได้เตะเล่นนะแต่ว่าอาจจะที่ว่าวัสดุมัน เพราะว่าผมซื้อมาราคามันไม่แพงมันรู้สึกว่า มันถูกนะมันถูกแล้วก็มันอาจจะไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับแล้วก็ ลูกก็เลยดูบวมๆแต่มันก็เล่นได้นะยังพอเล่นได้ยังพอแบบเอามาซ้อมได้นะครับก็ ก่อนจะซื้ออะไรอย่าเห็นแต่ของถูกนะฮะ เอาให้มันมีคุณภาพไว้ก่อนแต่ผมลองซื้อไง เผื่อถูกมันจะดีแต่อันนี้ถูกแล้วมันไม่ค่อยดี นะก็ดูราคาเอานะครับ เปรียบเทียบเอาเนาะโอเคเดี๋ยวผมเล่นบาสก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จเนี่ย ผมจะมาอัดให้ดูทีว่าผมจะทำอะไรนะครับก็คงจะไปอ่านหนังสือแล้วแหละเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้อ่านเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมออกกำลังกายก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ผมอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวปิดพัดลมแป๊บนึง ก็นะครับนะตอนนี้ผมก็นี่นะครับขออ่านหนังสือนะครับชีตอะไรเรียบร้อยให้เสร็จก่อนนะครับนะก็ อ่านวิทยาศาสตร์นะครับนะวิชาที่จะสอบพรุ่งนี้อีกวิชาหนึ่งนะครับก็วิชายากๆผมก็จะเอามาทวนแบบ ช่วงท้ายๆหรือไม่ก็แบบ วิชาแบบใกล้ๆวันที่ใกล้ๆสอบผมจะเอามาทวนพวกวิชาแบบยากๆนะที่มันต้องจำจริงๆอ่ะ ที่ผมเน้นผมเองอะเน้นนะครับนะ ก็ ช่วงสอบนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับก็สำหรับคนที่ตั้งใจก็ขอให้ได้คะแนนดีๆนะหรือคนที่ไม่ตั้งใจก็ขอให้ฟลุกผ่านแล้วกันนะฮะ <laughs> ไม่ได้ก็ตั้งใจทำนะ จริงๆมันไม่มีอะไรได้มาง่ายนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ขอตบท้ายหน่อยนึงคือที่ผมบอกว่า VLOG ฟิตหุ่นใช่ปะตอนนี้ผมยังอ้วนอยู่เลยนะก็คือพูดง่ายๆว่า fail นะฮะ <laughs> ตอนนี้ยังแบบลดน้ำหนักไม่ได้เลยนะครับนะก็คือแบบ เผื่อมีแนวโน้มมันจะขึ้นด้วยนะฮะแต่ผมก็พยายามนะพยายามอยู่ เล่นกีฬาออกกำลังกายยังทำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคุมอาหารเนี่ยคือ ยากนะครับ ก็ตอนนี้คือแบบ มันก็ ยังไงอะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคุมอาหารอะถ้าไม่คุมอาหารมันก็จะลดยากนะแต่ว่าถ้าให้ผมเล่นกีฬาออกกำลังกายผมพอทำได้นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับมีใครจะมาแชร์ประสบการณ์ ใกล้ๆสอบวันนี้นะครับหรือว่าวันหยุดอะไรประสบการณ์ของตัวเองก็ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า